ลูกเรียนต่างหลายวันนี้เฮามาเห็นกำคับฮักกุนเถาเดี๋ยวลูกเรียนต่างหลายเห็นครูสอนอ่านฮักกุนเถา
ฮักกุนเถา
มีนำเจ๋งมีป้า
มีน้ำเจ๋งมีปลา
มีหน้าเจ๋งมีเขา
มีหน้าเจ๋งมีขาว
มีปูเถาย่าเถา
มีปูเถาย่าเถา
เจ๋งมีลูกกับล้าน
เจ๋งมีลูกกับหลาน
ปูย่าเบาฮักล้าน
ปูย่าเบาหักหลาน
พันใจเมื่อยามเถา
หันใจมือยังหนาว
ลูกล้านเบาฮักปู
ลูกหลานเบาหักปู
หาตีอยู่เบามี
หาที่อยู่บ่มี
ขี้ใจมือไปหนา
ขี้ใจมือไปหนา
อิปูมีส้นลา
อีปูมีโซนา
อิยามีโหนา
อียามีโหนา
ป่ากันกิน
ป่ากันกิน
ป่ากันอยู่
ป่ากันอยู่
จัดดีเตและนอ
จัดดีเตและนอ
เดี๋ยวต่อไปตั้งหลายอ่านหนังครูซ้อนฮักกุนเถาฮักกุนเถามีนำเจงมีป้ามีหน้าเจงมีขาวมีปูเถายาเถาเจงมีลูกกับลานปูยาเบาหักลานพันใจมือยามเถาลูกล้านเบาหักปูหาที่อยู่เบามีขี้ใจมือไปหนาอีปูมีส้นลาอียามีโหนาป่ากันกินป่ากันอยู่จัดดีเตแลเนาะเอาไข่ปั้นขึ้นมาหนึ่งสองโรงเรียนต่างหลายวันนี้เฮาเห็นกำคับฮักกุนเถาก็ถึงที่หนีอติหนามาก็โตะไปแท้